สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อนี้พบกันกับบ่าวซิดเช่นเคยครับ มื้อนี้บ่าวซิดกับสิพามาการเฮ็ดอีกครับมื้อนี้ มาก็เจอแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ สีเหลืองครับพี่น้องนี่ครับ หมู่แรกแห้งมานครับมื้อนี้ มื้อนี้มา เกือบแจ้งแล้วครับ ตีสี่ขึ้นตีห้าแล้วครับ แต่บ่จักว่าจักนาทีครับ ว่าบ่าวซิดออกมาจากบ้านก็ ตีสี่สิบห้าครับ มาฮอดนี่นาสิสามสิบนาทีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สีเหลืองสวยๆครับ เช้านี่ก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ ที่หามานำทางมาครับเพื่อสิมาฮอดนี่นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ หนึ่งดอกแล้วครับ เห็ดไข่ดอกที่สองครับ นี่ครับ ละโงกขาวครับ มื้อนี้ก็เห็ดอาจสิออกบ่เป็นหมู่ปานใดได้พี่น้องเลยเพราะว่ามันเป็นมือที่สิบแล้วครับนี่ นี่อีกดอกนึงครับ มื้อนี้ขึ้นมาเห็นมองละดอกครับ ยังสวยครับ เห็ดไข่ครับ สีเหลืองดอกนึงครับ นี่ครับ ไข่สีขาวครับ มื้อนี้เห็ดอาจจะบวกเป็นหมู่ปันไดพี่น้องเพราะว่ามันหลายมือแล้วครับ ไข่ขาว ไข่นึ่งครับมื้อนี้ สีขาวดอกนึงครับ นี่ครับ สีเหลืองบานครับพี่น้องมื้อนี้ต้องเก็บแล้วครับ ว่ามื้อนี้เห็ดบ่อยากมีแล้วครับ มื้อนี้ต้องเก็บแล้วครับ สีเหลืองบานครับ คือบ่เห็นตอนมันจูมเนาะบานนี่ นี่ครับ สีเหลืองบานครับ นี่ครับ สีเหลืองบานครับมื้อนี้ โอ้หมูนี่ใหญ่อยู่สีเหลืองก็ได้ครับ น่าสิเห็นตอนจูมครับ ว่ามื้อนี้ฮะเป็นมื้อที่สิบของเห็ดระโงกออกครับ ต้องเก็บแล้วครับ คือสิยากอยู่ดอกจูมมื้อนี้ นะครับ นี่อีกครับสีเหลืองบานครับอันนี้ นี่ครับ นี่ดอกนะครับ มื้อนี้ต้องเก็บแล้วครับ ไข่สีขาวครับ นี่ครับ สองไข่สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ ไข่ละโงกครับนี่ครับ สองไข่สวยๆครับพี่น้อง นี่ไข่หนึ่งครับ นี่ครับอีกไข่หนึ่งครับ ไข่หนึ่งครับ นี่ครับ นี่ไข่หนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ นี่ดอกนะครับ เห็ดไข่ครับนี่ก็ได้นี่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้องโอ้สวยมากครับดอกนี้ครับ นี่ครับอ่า แล้วก็นี่อีกครับ นี่เป็นดอกน้อยครับ เก็บคือเก่าแล้วครับ เอาบอกเก็บคนอื่นเขาเห็นเขาก็เก็บครับนี่ครับ เห็ดไข่ครับ สามดอกครับอยู่นี่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ครับนี่ครับอ๋อ นี่ครับ นี่ดอกนึงครับเห็ดไข่ครับ นี่ครับ สีเหลืองครับสองดอกครับพี่น้อง นี่ครับสวยๆเลยครับมือนี้ครับ นี่ไข่นึงครับ โอ้สองไข่คู่กันเลยครับพี่น้อง สีเหลืองครับ ครับ มือนี้สิเป็นการเก็บเห็ดละโงกบานแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันหลายมือแล้วครับดอกจูมหายาก นี่อีกครับ สีเหลืองครับ นี่ก็ไข่สีเหลืองอีกครับ สีขาวสวยๆครับ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ สีขาวครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับสองดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่ครับ สีขาวดอกนึงครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศเช้านี้ครับ ตอนเช้าๆครับ หลังจากเข้ามามื้อนี้มาสายครับ สีขาวครับดอกหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ่งเข้าครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าวมื้อนี้เป็นเห็ดเห็ดผึ่งเข้าครับ นี่อีกดอกหนึงครับ เออ เห็ดไข่อีกครับ นี่ครับ นี่ไข่นี่ครับ มื้อนี้เห็นเห็นมองละไข่ครับพี่น้องนี่ครับ สีเหลืองครับ ดอกนี่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องสีเหลืองก็ได้ นะครับ นะครับ นี่ครับอีกสองไข่ครับ สองไข่ครับมูวิดดินกันได้ครับ นี่ครับ นี่ไข่นี่ครับ คนที่แย่คือผม โอ้หนอเสียนี่ เห็ดไข่น้อยครับโอ้ นี่ครับ แย่อีหลีครับมื้อนี้ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> สีเหลืองครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ <laughs> เห็ดปวกดอกบัวใหญ่ครับมึงดูนี่ครับ ปาโถพี่น้องเอ้ย นี่อีกดอกหนึงดอกน้อยครับ เกิดในหินจิ้มบ่ได้ครับ นี่อีกดอกหนึงครับ นี่อีกดอกหนึงครับโอ้ยดอกสิบ่เห็นครับดอกนี้ เกือบเหยียบครับ นี่ครับ อืม เห็ดปวกนี่ครับพี่น้อง อืม นี่อีกดอกหนึงครับโอ้ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่อีกดอกหนึงครับ สีขาวบานครับ เก็บแล้วครับบาดนี้ เริ่มเก็บแล้วครับ เพราะว่าเห็ดเบิดแล้วครับบาดนี้ เห็ดเริ่มหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเห็ดขาวดอกนี้ครับ <laughs> หนาอีหลีครับ สีขาวสองดอกครับพี่น้อง นะครับ ดอกนี้พอดีสวยครับ ดอกนี้บานแล้วครับ เก็บครับมื้อนี้ก็ได้ นี่ดอกนึงครับดอกบานครับ แยกชิ้นส่วนครับ ไข่สีเหลืองครับ นี่ครับ ไข่น้อยครับ <laughs> นี่ก็ไข่นึงครับ ไข่สีเหลืองครับพี่น้อง เห็ดยกออกห่างแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ครับ นี่อีกครับ สีเหลืองครับนี่ก็ได้ เป็นสีขาวบานครับ ช่วงนี้ก็สิบมือมาแล้วครับพี่น้องสิบมือแล้วครับที่เห็ดออก ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดบานครับ ไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง นี่ครับ สองไข่ครับ เห็ดก็ออกหลายมือแล้วครับ เห็ดไข่ครับพี่น้องดอกนี้ครับ โอ้สวยๆเลยครับนี่ครับ กระดอกน้อยครับ เห็ดไข่ครับ นี่ก็เห็ดไข่อีกดอกนึงครับพอดีงามเลยครับดอกนี้ครับ เห็ดละโงกบานครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกแยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ครับ แยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ นี่ดอกนึงครับ ดอกนี้งามอยู่ครับ สีเหลืองบานครับ เอาแต่ดอกใหญ่ดอกน้อยบ่เอาครับ สีขาวครับ นี่ครับ สีเหลืองครับ มื้อนี้เป็นเห็นเห็ดนาแลออกครับพี่น้องนี่ครับ สีเหลืองบานครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกนึงครับ ว่าสิบ่เจอซะแล้วครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดไข่ครับ นี่ครับไข่นึงครับ ไข่สีเหลืองครับอันนี้ นี่ครับ สองดอกสวยๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ย ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับนี่ครับ ดอกนี้เห็นดอกน้อยครับ นี่อีกดอกนึงครับสวยๆเลยครับ นี่ครับสองดอกสวยๆครับ นี่ไข่นึงครับ นี่ครับ ดอกนึงครับ อืม นี่ครับ อีกดอกนึงครับ เกิดในป่าน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำต้นน้ำอันนี้ นี่ครับ สวยมากนี่ครับ กับอีกไข่นึงครับ นี่คือไข่ครับ อืม ดอกบานครับ เกิดในป่าน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ครับ งานของมื้อนี้ครับ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดระโงกบานครับลายมื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์มาตลอดครับขอบคุณครับ มื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ